คุณเคยคิดไหม ถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่แล้ว ใครจะดูแลคนที่เรารัก ประกันชีวิตอาจเป็นคำตอบ ประกันชีวิตคือสัญญาระหว่างผู้เอาประกันกับบริษัท ถ้ามีเหตุไม่คาดฝัน บริษัทจะจ่ายเงินก้อนให้คนข้างหลัง หรือหากมีชีวิตอยู่ครบสัญญา ก็จะได้เงินคืนพร้อมผลตอบแทน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคือความรับผิดชอบที่คุณวางไว้ให้ครอบครัว แบบตลอดชีพ เบี้ยไม่สูง ทำเป็นมรดกให้คนข้างหลัง เน้นคุ้มครองตลอดชีพ ถึงแม้คุณจะอยู่ถึงอายุ 99 ปี ก็ยังได้รับความคุ้มครอง แบบชั่วระยะเวลา เบี้ยถูก เหมาะสำหรับคนที่ต้องการคุ้มครองเฉพาะช่วงเสี่ยง เช่น อายุ 30 ถึง 50 ปี แบบสะสมทรัพย์ คุ้มครองและออมเงิน ได้เงินคืนเมื่อครบสัญญา และถ้าส่งเบี้ย 5 ปี ระยะเวลาคุ้มครองเกิน 10 ปี นำไปใช้ลดหย่อนภาษีได้อีก แบบควบการลงทุน Unit Link เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่เปิดกว้าง พร้อมรับความเสี่ยง จะได้ทั้งความคุ้มครองและโอกาสรับผลตอบแทนที่สูงขึ้น เพราะชีวิตไม่แน่นอน แต่ภาระหน้าที่เราชัดเจน ประกันชีวิตช่วยลดภาระไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย บางแบบยังช่วยออมเงินหรือวางแผนเกษียณได้ด้วย การประกันชีวิตไม่ใช่เรื่องของความตาย แต่มันคือเรื่องของความรักและความรับผิดชอบที่คุณมีให้กับคนข้างหลังค่ะ เพราะอยู่หรือไม่อยู่ก็ยังดูแลกันได้